สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดู รายงานนะครับของผลงาน วิจัยและวิชาการนะครับ ซึ่งจะอยู่ในระบบ RMS นะครับ ตัวผลงานวิจัยและวิชาการจะมีทั้งหมด 7 รายงานนะครับ รายงานตัวที่2นะครับจะเป็นรายงานจำนวนอาจารย์ทำวิจัยนะครับ ในหน้าของรายงานเนี่ยก็จะมีให้เลือกปีงบประมาณนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะแสดง สำนักงานสแลชวิทยาลัยนะครับก็คือหรือว่าชื่อของ หน่วยงานนะครับ แล้วก็จะแสดงจำนวนนะครับในแต่ละปีนะครับว่ามีกี่คน นะครับ ตรงนี้จะย้อนหลังไป 5 ปีนะครับ แล้วก็แสดงผลรวมนะครับ ในตัวอย่างเนี่ยจะ ขอเลือกไปที่ สำนักงานวิชาการนะครับ ในปี 2564เนี่ยมีจำนวน อาจารย์ทำวิจัยเนี่ยมีจำนวน 2 คนนะครับ เมื่อคลิกที่จำนวน 2 คนเนี่ยก็จะ แสดงนะครับชื่อ นะครับ แล้วก็รูปนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะแสดงจำนวนผลงานนะครับของ อาจารย์นะครับ ว่ามีกี่ผลงาน ในปีนั้นนะครับ โอเคครับสำหรับการดูรายงานนะครับจำนวนอาจารย์ทำวิจัยนะก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ